สาวรับไม่ได้ แฟนแอบนอกใจคนใกล้ตัวรู้หมดยกเว้นตัวเองอ่าเรื่องราวนี้เนี่ยมันเป็นยังไงลองมาฟังไปพร้อมๆกันนะคะ คนแอบรักแอบชอบกันเนี่ยมันก็จะเป็นเรื่องที่โอเคแหละ ถ้าแอบรักแอบชอบมันก็จะพอจะเข้าใจได้นะ แต่อันนี้ค่ะ คนรักแอบนอกใจ เออ ตัวเนี่ยเป็นแฟนกันเนี่ยแอบนอกใจ ซึ่งมันก็เป็นเรื่องที่หลายๆคนรับไม่ได้จริงๆค่ะ เพราะว่าความรักส่วนหนึ่งเนี่ยมันก็มาจากความเชื่อใจอะเนาะ ถ้าอีกฝ่ายทำลายความเชื่อใจนั้นแล้วเนี่ย มันก็เป็นไปได้ยากนะคะ ที่จะมีความรักความเชื่อใจให้กันอีกครั้งหนึ่ง เปรียบเสมือนยังไงที่เขาเคยเล่ากันบอกว่า ความรักก็เหมือนแก้วที่แตกแล้วอ่ะ จะมาซ่อมยังไงอ่ะ รอยร้าวมันก็ยังอยู่จริงไหมคะ บางคนก็บอกว่า เฮ้ยคุณแก้วที่มันแตกไปแล้ว มันจะเอากลับคืนมาได้หรือเปล่า มันเป็นไปไม่ได้ แต่แต่ว่าปัญหานี้ค่ะ กลับมีหลายคนที่ยังสับสนว้าวุ่นใจอยู่ในหัวใจนะคะ จนต้องนำมาระบาย แล้วก็ขอคำปรึกษาในโลกออนไลน์อย่างกระทู้พันทิปนั่นเองค่ะ เออ หลายๆคนก็รู้จักกันดีนะคะ ที่มันเป็นกระทู้ที่แบบว่าถามชาวเน็ตมากๆมายๆเนี่ย เพราะว่าปรึกษาใครไม่ได้ หญิงสาวรายนี้ค่ะ จึงได้โอกาสแล้วแหละ ปรึกษาทันทีเลยว่าแฟนแอบมีมือที่สามไว้ มีเราคนเดียวที่ไม่รู้ แต่เพื่อนแฟนรู้กันทุกคน ช่วยกันปิดแบบนี้เรียกว่าอะไร และควรทำอย่างไร เออ เธอนะคะมีการเล่าว่าแฟนเนี่ยแอบมีมือที่สามเอาไว้ ซึ่งเพื่อนของแฟนเนี่ยก็รู้นะ แต่เลือกที่จะไม่บอกความจริงกับเธอ แต่พอเธอถามเนี่ยคำตอบที่ได้นะคะ กลับกลายเป็นสิ่งที่ผิดซะอย่างนั้นอ่ะ ผิดเพราะว่าเธอไม่ถาม อืม กลายเป็นแบบนั้นไปเลยค่ะ อ้าวทำไมไม่ถามอ่ะ อะไรประมาณนี้นะคะ โดยคนให้ข้อมูลเนี่ยก็เพียงแต่บอกได้แค่ว่า ก็นั่นเป็นน้องอ่ะ นี่ก็พี่บ้างอะไรบ้าง เหมือนทุกคนช่วยกันปกปิด แล้วก็รู้เห็นเป็นใจนะ มันเป็นคำตอบที่เห็นแก่ตัวเกินไปไหม เธอก็สงสัยนะ บอกว่า เฮ้ย แอบพากันไปนั่นไปนี่อ่ะ ทั้งๆที่รู้ว่าคบกับเราอยู่ มีมือที่สามก็รู้ว่าเราคบกันอยู่อ่ะ เออ ไอ้มือที่สามเนี่ยก็รู้ว่าคบกันอยู่นะคะทำไมไม่เห็นใจเขาใจเราบ้างอ่ะ เออ ตอนนี้อ่ะ ศีลข้อสามถามรู้ตัวไหมก็รู้ค่ะ แต่ยังไงอ่ะ ก็ไม่แคร์ป่ะ ยุคสมัยนี้อ่ะเนาะ อืม เธอก็เล่าด้วยความเสียใจอย่างมากเลยนะ เพราะว่าคนรักเนี่ยแอบไปปันใจให้กับผู้หญิงคนอื่นเนาะ ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยก็มีคนให้ความสนใจแล้วก็เข้ามาแนะนำเธออย่างมากมายเลยทีเดียวค่ะ ป้างก็บอกอะนะคะว่าคุณจะหวังให้ใครเห็นใจคุณได้ล่ะคะ ก็ในเมื่อคุณเองเนี่ยยังไม่เห็นใจตัวเองเลย แล้วจะหวังให้ใครมาเห็นใจคุณ คุณรู้ความจริงขนาดนี้แล้วเนี่ย ถ้าคุณมีใจจะนึกถึงตัวเองสักนิด มันก็คงไม่เหลือคำถามนะคะว่าควรจะทำยังไงแล้วค่ะ เออ แฟนแอบนอกใจ สังคมแฟนหลอกลวงคุณ มือที่สามเองก็รู้ว่าเขามีคุณอยู่ด้วย คบมาก็นาน แถมไม่พอยังคบอีก เออ เขาก็กล้ารวมหัวกันหลอกคุณน่ะ เพราะอะไรรู้ไหม เพราะเขารู้ว่าคุณจะเป็นแบบที่ถามในกระทู้ไงคะ คือต่อให้คุณรู้ความจริงก็ยังหวังจะหาเหตุผลดีๆ เพื่อที่จะให้ทุกอย่างกลับไปเป็นเหมือนเดิม แล้วก็ไม่ต้องเลิกกัน อ่ะ ถูกไหมคะ คุณเองเนี่ยก็กำลังจะหาวิธีช่วยพวกเขาหลอกตัวเองอีกคนนึงเช่นกันนะ ก็เป็นอีกคนนึงที่ยังไงอะ เป็นอีกหนึ่งคนที่ไม่เห็นใจคุณมันก็ไม่แปลกปะ เพราะตัวคุณเองคุณยังไม่เห็นใจตัวคุณเองเลยอะไรประมาณนี้นะคะ สิ่งที่คุณรู้เนี่ย คือความจริง มันไม่เกี่ยวหรอกว่าเพื่อนแฟนจะรู้มานานแค่ไหน หรือว่าจะรู้มานานระยะเวลาเท่าไหร่ มือที่สามจะรู้หรือไม่ว่าคุณคบกับแฟนมาหรือเปล่า หรือจะนานแค่ไหน มันไม่เกี่ยว แต่อย่างเดียวก็คือคุณยอมรับความจริงได้หรือยัง จะเห็นใจตัวเองแล้วพาตัวเองออกมาจากความหลอกลวงนี้ได้หรือยัง หรือจะช่วยคนอื่นหลอกลวงตัวเองต่อ เออ เป็นอย่างนี้ไหม จะเอาแบบนี้หรือเปล่า เขาก็ยังมีข้อดีนะ หลอกตัวเองไปนะว่าเออ เขาก็ยังมีข้อดีป่ะ เขาก็รักเรานะ เขาขอโอกาสเราก็ควรให้อภัยนะ เสียดายเวลา คนอื่นๆเนี่ยที่สรรหามาเนี่ยก็บอกตัวเองให้ทนอยู่ตรงนี้ต่อไปสิ อะไรอย่างเงี้ยนะ แบบคนอื่นก็จะแบบพยายามจะมาบอกอะ เฮ้ย ก็อยู่ไปดิ นู่นนั่นนี่อะไรประมาณนี้ บอกตัวเองให้ทนอยู่ตรงนี้ต่อไปก็ได้นะ แล้วแต่นะ อะไรประมาณนี้นะคะ ทุกคนก็แบบว่าพยายามจะพูดกับเธอนะคะ ท่ามกลางกลุ่มคนที่รวมหัวกันหลอกคุณ คุณพยายามจะหาวิธีต่างๆนานาเพื่อที่จะเชื่อใจเขา ลองเห็นใจตัวเองดูค่ะ แล้วคุณจะได้คำตอบ กระทู้นี้เขาเขียนไว้ดีมากนะคะ มุกเองก็ เออ เข้าใจ เขาก็หาเหตุผลดีนะ เออ คนนี้เขาพูดแบบโอเคเลยแหละ อืม ความจริงเนี่ยมันก็เป็นสิ่งไม่ตายนะคะ แต่ว่าคนที่ยอมรับความจริงไม่ได้เนี่ย ก็เกือบตายเหมือนกันนะคะ แท้ที่สุดแล้วเนี่ย ไม่ว่าจะยังไงก็ตามอะ ความจริงมันเป็นสิ่งที่เราจะต้องยอมรับให้ได้นะคะ อย่างไรก็ตามค่ะ ก็ขอให้เจ้าของกระทู้เนี่ยรักตัวเองเยอะๆนะคะ แม้ว่าตอนนี้เนี่ยคุณอาจจะยังแบบ ไม่โอเค ไม่ยังไงยังถอยออกมาไม่ได้ แต่วันหนึ่งค่ะ เราเชื่อว่าทุกคนมันสุดแล้วอะเนาะ มันก็ทำได้นะคะ อืม และนี่ก็คือข่าวไวไทยนิว แล้วคุณจะไม่พลาดทุกกระแสร้อนของสังคม